กั้นขอบบ่อปูนะครับ แบบวิธีง่ายๆ ลดต้นทุนนะครับ สวัสดีครับไทยแคปฟาร์มสวัสดีครับ ผมกุ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกั้นขอบบ่อปูนะครับ แบบวิธีง่ายๆ ลดต้นทุนนะครับ เรามาดูวัสดุ ที่เราต้องใช้กันนะครับ เราจะใช้ PE เก่านะครับ PE เก่า ที่ใช้แล้วเหลือใช้ที่ไม่ต้องซื้อครับ ตัด ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย50 เซนนะครับ ยาวเท่าที่ยาวได้นะครับ อันที่สอง ก็คือไม้ตอก ยาว 60 เซนนะครับเลี่ยมหัว ของผมนี่ใช้ไม้ไผ่ ลงลมนะครับ จะถูกทนหรือ ท่านไหนมีไม้อะไรก็ได้ที่ถูกๆเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ อันที่สาม สลักไม้เป็นสลักไว้ตอก ข้างล่างนะครับ จะเรียกสลักหรือเรียกสมอบกก็ได้ ของผมใช้ ตาไม้ไผ่ ตัดลักษณะนี้นะครับ ตาไม้ไผ่ ตาหรือกิ่งไม้ไผ่เนี่ยครับดู ค้อนปอนขนาดเล็ก นะครับ แล้วก็ ลวดอลูมิเนียมที่มัดสายไฟอะครับ มันจะง่ายสะดวก อีกอย่างหนึ่งเชือก ที่ผมใช้เป็นเชือกเนี่ยครับเขาเรียกเชือกอะไรเอ่ย7 มิลนะครับ มันจะ แข็งดีนะครับ เดี๋ยว ผมจะสาธิตวิธีการ ตอกให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูของจริงกัน มาเสือมาลองดู ไม้60 เซนเราตอกลงไปให้เหลือประมาณ35 เซนนะครับ ระยะห่างแต่ละเสา อยู่ที่2 เมตร เชือกด้านบนผูกให้แข็งแรงนะครับ ต้นต่อไปเราก็ผูกเป็นเงื่อนไว้ดึงนะครับ ครับแล้วก็อันต่อไปเราก็ดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดขอบนะครับ เราใช้พีเก่านะครับมันจะดูสกปรกหน่อยแต่ไม่เป็นไร ครับขอบบนเรากะจีบ นะฮะ ครับใช้ลวด ครับ ลวดดีๆนะครับนะฮะ มันจะค้ำหน้าค้ำหลังไว้เลยนะครับ ครับเรามาดูวิธี การยึดด้านล่างนะครับ เราใช้แป๊บ PVC แบบบางนะครับ แล้วก็ม้วน เชือกด้านบนต้องดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงแล้วมันจะสวย โอเค ครับตอกลงง่ายๆเลย เดี๋ยวหยุดก่อนเนี่ยครับการตอก ไอ้ขอบสารตรงเนี้ยเราให้จิกลงไปที่แป๊บนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะขาด โอเคอันต่อไป มีคำถามนะครับ ปูจะขุดลงไปในช่องนี้ได้เปล่าแข็งนะครับช่องนี้ไม่ใช่ไม่แข็งนะครับ ผมค่อนข้างเชื่อเลยว่าปูขาวเราไม่ดื้อขนาด ยกขอบนี้ได้นะครับ แล้วเราสามารถนะครับเอาดินโคลนที่อยู่ใต้บ่อนะครับที่อยู่ข้างบ่อเนี่ยสามารถโยนมา เวลาลงโยนมาปะตามขอบตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ หันมาหน่อยเร็ว ครับเดี๋ยวเราเดินไปดู ขอบบ่อที่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายสะดวก ทีมงานผู้หญิงก็ทำได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ข้อดีของลวดอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม อันนี้เราดัด เราไว้ค้ำหน้าค้ำหลังได้เลยนะครับ ครับ ครับ ช่วงโซนนี้นะครับเราสามารถ เวลาลงบ่อ โยนโคลนโยนอะไรมาปะได้นะครับรับรองเท่านี้ง่ายประหยัดต้นทุนมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าบ่อ1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่จะใช้งบประมาณเยอะนะครับ ครับโอเคเท่านี้ก่อนนะครับไทยแคปฟาร์มกุ๊กนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ